มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนะครับโอกาสที่ทางด้านหนวดดำนั้นเขาจะมีพลังผลปีศาจผลที่ 3 กับความผิดปกติร่างกายของเขาจึงทำให้นะครับเรื่องพลังผลปีศาจผลที่ 3 นั้นอาจจะไม่ใช่นะครับเรื่องที่มันเพ้อฝันเกินจริงไป สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับทุกคนเลยที่รับชมสำหรับคลิปนี้และวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประเด็นนะครับของจักรพรรดิคนที่4นะครับในเรื่องวันพีซอย่างทางด้านหนวดดำนั่นเองหลังจากที่เขานะครับสร้างเรื่องก่อเรื่องมากมายเลยนะครับในมหาสงครามมารีนฟอร์ดและได้ก้าวขึ้นได้เป็นจักรพรรดิคนที่4นะครับในเรื่องวันพีซนะครับพวกเราก็รู้ดีแหละครับว่าไอตัวละครตัวนี้นั้นเนี่ยน่าจะเป็นบอสสุดแกร่งนะครับในเรื่องวันพีซอย่างแน่นอนแต่ประเด็นที่หลายคนนั้นก็ค่อนข้างสงสัยกันเยอะเลยนะครับผมด้วยเช่นกันว่าทำไมไอตัวละครตัวนี้นั้นสามารถครอบครองพลังผลปีศาจได้ถึง2ผลด้วยกันทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องวันพีซก็มีการเปิดเผยเลยครับว่าจริงๆแล้วมนุษย์นั้นนะครับไม่สามารถที่จะครอบครองพลังผลปีศาจได้เกิน1ผลเลยด้วยซ้ำนะครับคือกินไปมันก็ไม่เกิดผลอะไรวันนี้นะครับก็เลยมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับซึ่งหากใครติดตามช่องผมดีนะครับถ้าเรื่องไหนนั้นนะครับมันแทบจะไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เลยนะครับผมก็จะไม่เอามาพูดสักเท่าไหร่นะครับเพราะก็รู้ดีแหละครับว่าถ้าเราเอามาพูดแล้วในอนาคตมันก็ไม่เกิดขึ้นแน่นอนแต่ประเด็นนี้นะครับมันค่อนข้างน่าสนใจเลยแหละครับเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจที่3ของทางด้านหนวดดำแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มจัดเต็มนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage สำหรับมาเชลดีทีนะครับอดีตลูกเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวที่ทำการหักหลังนะครับคนของกลุ่มตัวเองนะครับเพื่อทำการแย่งชิงพลังผลยามิยามิมาและก็ตั้งตนเองนะครับว่าเป็นไอ้หนวดดำนี่แหละครับและหลังจากมหาสงครามมารีนฟอร์ดที่สามารถแย่งชิงนะครับสุดยอดพลังอย่างผลกุระกุระนะครับพลังผลปีศาจที่ดีที่สุดเลยในสายพารามิเซียมาได้หลังจากนั้นไม่นานนะครับเขาก็พยายามจะไล่ตีนะครับอาณาเขตต่างๆของหนวดขาวนะครับเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอาณาเขตของหนวดขาวมีที่ใดกันบ้างจนจุดสุดท้ายของการต่อสู้นะครับที่ทางด้านของหนวดดำนั้นได้ปะทะกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวแบบ full team ก็คือในยุคสมัยนะครับที่มัลโก้นั้นได้มาเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดแทนและหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับที่ทางด้านของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำสามารถชนะนะครับกลุ่มโจรสลัดของมัลโก้ไปได้หลังจากนั้นนะครับก็ก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิอย่างเต็มตัวซึ่งสิ่งที่มันสำคัญเลยก็คือทำไมการร่างกายของหนวดดำนั้นถึงพิเศษใส่ไข่กว่าชาวบ้านเขานะครับสามารถครอบครองพลังผลปีศาจได้ถึง2ผลด้วยกันคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีประเด็นที่มันน่าสนใจอยู่นั่นแหละครับเนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้นะครับหากใครติดตามในมหาสงครามอย่างมารีนฟอร์ดจะเห็นประโยคที่มัลโก้พูดแหละครับว่าเขานั้นก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไรนะครับที่ทางด้านของหนวดดำนั้นจะสามารถครอบครองพลังผลปีศาจได้ถึง2ผลด้วยกันซึ่งพวกเรานะครับที่ติดตามการ์ตูนอย่างวันพีชมาในตอนนั้นก็สงสัยเลยครับว่าเฮ้ยไอ้หนวดดำมันมีความพิเศษอะไรหรอทำไมกันนะครับถึงครอบครองพลังผลปีศาจได้ถึง2ผลจนในท้ายที่สุดนะครับรู้สึกจะเป็นช่วงปีที่แล้วมั้งกับเหตุการณ์การย้อนอดีตนะครับของทางด้านโคสุกิโอเด้งแหละครับก็ได้มีการเปิดเผยแหละครับว่าหนวดดำนั้นเป็นชายที่ยังไม่ได้นอนนะครับเนื่องจากว่าพี่แกนั้นมีความผิดปกติของร่างกายนะครับจะบอกผิดปกติหรือเปล่าเอาเป็นว่ามีความพิเศษของร่างกายและกันโดยมีความสามารถนะครับที่ไม่ต้องดูดหรือเสพอะไรทั้งสิ้นเลยแต่สามารถนะครับไม่หลับไม่นอนได้จึงทำให้นะครับทางด้านหนวดดำเปรียบเสมือนกับคนคนหนึ่งนะครับที่มีพลังชีวิตนะครับมากกว่าคนอื่นปกติจึงทำให้ประเด็นนะครับที่หนวดดำนั้นเขาอาจจะเป็นชายผู้ที่อาจจะมีนะครับพลังผลปีศาจผลที่3ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะหากใครนะครับที่สังเกตดีๆจะทราบว่าทางด้านหนวดดำที่ตอนนี้นะครับมี2สุดยอดพลังผลปีศาจซึ่งเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่อยู่ในระดับนะครับที่ the best ที่สุดแล้วของแต่ละสายอย่างเช่นพลังผลปีศาจสายโรเกียนะครับถ้าพูดถึงว่าผลยามิยามิหรือผลแห่งความมืดนั้นเป็นผลปีศาจนะครับที่มีความแข็งแกร่งนะครับลำดับต้นๆเลยนะครับของสายโรเกียซึ่งการที่หนวดดำนั้นทำการเฝ้ารอมานานนะครับกว่า 20 ปีเพื่อครอบครองพลังผลปีศาจนี้ก็เป็นคำตอบชั้นดีเลยแหละครับว่ามันจะต้องเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่ดีต่อเขาสุดๆเลยถึงขนาดที่เขานะครับยอมเสียสละนะครับเวลาหรือชีวิตของตัวเองทั้งชีวิตนะครับเพื่อทำการเฝ้ารอพลังผลปีศาจนี้หรือจะเป็นพลังผลปีศาจที่2นะครับอย่างผลกุระกุระผลแห่งการสั่นสะเทือนซึ่งก็มีการเปิดเผยแล้วแหละครับว่าเป็นพลังผลปีศาจนะครับสายพารามิเซียที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ด้วยความที่ว่านะครับเป็นพลังผลปีศาจที่มีการทำลายล้างขั้นสูงสามารถนะครับคว่ำเกาะทั้งเกาะได้เลยนะครับด้วยพลังและความสามารถของเขาซึ่งในตอนแรกนะครับพวกเราก็คิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ยหนวดดำเนี่ยได้ครอบครองพลังผลปีศาจนะครับอย่างผลโทริโทริโมเดลนกฟีนิกซ์นะครับพลังผลปีศาจสายโซออนที่หายากยิ่งกว่าพลังผลปีศาจสายโรเกียเสียอีกซึ่งหากเขานะครับได้ทำการครอบครองหลังจากที่ชนะมัลโก้ไปในตอนนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นนะครับบุคคลที่สามารถครอบครองพลังผลปีศาจทั้ง3ผลได้นะครับโดยเป็นระดับ top ๆนะครับของเรื่องทั้ง3ผลเลยแต่เมื่อมีการปรากฏนะครับเรื่องพลังผลปีศาจของทางด้านไคโดอย่างผลอุโออุโอนะครับผลปลาที่สามารถกลายนะครับเป็นมังกรสีน้ำเงินได้จึงทำให้ประเด็นที่ว่าพลังผลปีศาจของทางด้านหนวดดำนั้นนะครับผลที่3เนี่ยอาจจะเป็นพลังผลปีศาจนะครับของไคโดก็มีสิทธิ์สูงด้วยเช่นกันเนื่องจากว่าพลังผลปีศาจผลนี้ของไคโดนะครับก็มีการปูไว้แหละครับว่าเป็นพลังผลปีศาจที่ค่อนข้างจะเทพเลยถึงขนาดที่ว่านะครับไคโดนั้นถึงกับติดหนี้บุญคุณของบิ๊กมัมเลยแหละครับเพราะหลังจากที่ว่ากลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นได้สูญสลายลงไปทางด้านบิ๊กมัมนี่แหละเป็นคนที่ยื่นนะครับพลังผลอูโออูโอนะครับผลปลาที่สามารถกลายเป็นมังกรได้เนี่ยให้กับทางด้านไคโดความพิเศษและก็ความสำคัญของผลปีศาจนี้คงเป็นอะไรที่มันสุดๆเลยแหละครับในระดับ top ๆนะครับของพลังผลปีศาจสายโซออนพอดูอย่างบรรดาลูกน้องของไคโดนะครับพลังผลปีศาจของพวกเขาก็ไม่ธรรมดาเลยนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เอ่ยนะครับหรือว่าสัตว์โบราณก็แล้วแต่ จึงทำให้นะครับคนที่เป็นระดับเฮดขนาดนั้นอย่างไคโดนะครับพลังผลปีศาจของเขาก็คงจะเป็นระดับนะครับที่มันหายากแบบสุดๆนะครับไปยิ่งกว่านะครับที่ทางด้านของพวกเรานั้นจะสามารถคาดคิดไปเลยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน และอีกทางนะครับความที่ว่าทางด้านของหนวดดำนั้นเป็นคนคนหนึ่งเลยนะครับที่มีความพิเศษของร่างกายแบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นความอึดถึกทนของเขาที่มากกว่าคนปกติ หรือการที่เขานั้นไม่ได้นอนนะครับก็สามารถอยู่ได้นะครับจึงทำให้การที่เขานะครับจะเป็นผู้ครอบครองพลังผลปีศาจผลที่ 3 ไปนะครับก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อยู่ที่ว่าตอนนี้พลังผลปีศาจผลที่3นะครับของทางด้านหนวดดำนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับเพราะอุตส่าห์ปูบทมาซะดิบดีเลยแหละครับว่าได้พลังผลปีศาจสุดยอดสายโรเกียสายพารามิเซียไปแล้วนะครับจะแบบว่าทิ้งกลางคันไปเลยว่าไม่ได้หาพลังผลปีศาจสุดยอดนะครับสายโซออนเนี่ยก็คงจะเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่น่าเสียดายเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากไคโดนะครับที่เป็นสุดยอดพลังผลปีศาจสายโซออนแล้วเนี่ยมีใครที่ว่าครอบครองพลังผลปีศาจสุดยอดสายโซออนอีกหรือเปล่า มันก็มีนะครับอย่างทางด้านของเซนโงคูนะครับผู้ที่ครอบครองพลังผลปีศาจผลพุทธรูปนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นสายโซออนด้วยเช่นกัน แต่ก็ไม่ค่อยจะเหมาะกับทางด้านหนวดดำสักเท่าไหร่นะครับอีกทั้งเรื่องราวนะครับระหว่างเซนโงคูกับหนวดดำนั้น มันก็ผ่านมาแล้วนะครับในมหาสงครามมารีนฟอร์ดการที่จะเวียนกลับมานะครับในการแย่งชิง หรือการพบเจอกันอีกก็คงจะเป็นเรื่องยาก จึงทำให้นะครับถ้าพูดถึงว่าพลังผลปีศาจไหนจะสร้าง Impact ความน่ากลัวให้กับหนวดดำมากที่สุดเลยนะครับก็คงจะเป็นพลังผลปีศาจของทางด้านไคโดนี่แหละ แต่ก็ต้องมารอดูแหละครับว่าอนาคตนั้นนะครับมันจะเป็นพลังผลปีศาจอะไร เพราะว่าก็เป็นสิ่งนะครับที่คาดเดาไม่ได้ วันนี้จะต้องการนำเสนอแค่ว่านะครับทางด้านของหนวดดำนั้นมีสิทธิ์นะครับจะครอบครองพลังผลปีศาจผลที่ 3 อย่างแน่นอน แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องไปรอดูแต่เชื่อว่านะครับน่าจะเป็นสายโซออน อีกทั้งความผิดปกติของร่างกายนะครับของทางด้านหนวดดำนะครับที่มากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา จึงเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ปัจจุบันนี้เขาเป็นผู้ครอบครองพลังผลปีศาจได้ถึง 2 ผลด้วยกัน ก็ต้องมารอดูอาจารย์โอดะจะทำการเปิดเผยเลยครับว่าสรุปแล้วเป็นยังไง เป็นเพราะว่าหนวดดำนั้นนะครับมี 3 คนสลับอยู่ในร่างกายหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับที่หลายคนนั้นคาดเดาเอาไว้ ว่าวันนี้นะครับก็ทำสลับคลิปนี้มา ซึ่งนานๆทีจะทำอะไรแบบนี้นะครับเกี่ยวกับพวกทฤษฎีหรือการวิเคราะห์อะไรแบบนี้ คือถ้าไหนนะครับที่ดูทีท่าแล้วเอ้ยไม่น่าจะเป็นจริงหรอกคือห่างไกลจากความเป็นจริงที่อนาคตนั้นวันพีชจะเกิดขึ้น ก็จะไม่จับมาทำนะครับแต่ว่าประเด็นเรื่องนี้นะครับมันก็ได้ความรู้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของหนวดดำอีกทั้งนะครับมันก็มีความน่าสนใจด้วยเช่นกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจผลที่ 3 ของทางด้านหนวดดำนั้น ว่าเขานั้นนะครับจะไปในทิศทางไหนและมีโอกาสจะมีหรือเปล่า และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage สามารถรับชมช่องนี้ได้ 2 ช่องทางเลยนะครับแล้วแต่ที่คุณสะดวกสบายฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าอยากจะรับชมอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ